สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครเชิญคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม เพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมท่าจีนศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครได้จัดประชุมคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายหมวดตรีเพิ่มสินเอียดเอื้อประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยดร.กฤษณิภาอินทสุวรรณรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนางสาวจุไรรัตน์ชัยทวีทรัพย์รองผอ.ททท.สำนักงานสมุทรสงครามดร.พันพิมลฉายาจิตชยวัฒน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรสาครและคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครเข้าร่วมค่ะโดยในที่ประชุมได้มีการร่วมกันกำหนดทิศทางส่งเสริมประชาสัมพันธ์กิจกรรมและการท่องเที่ยวของจังหวัดเช่นสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครร่วมกับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครโดยนายหมวดตรีเพิ่มสินเอียดเอื้อประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครได้เปิดเผยว่าจะมีการจัดคอนเสิร์ตท่องเที่ยวและบันเทิงเพื่อการกุศลครั้งที่สองในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมตลาดทะเลไทยซึ่งกิจกรรมภายในงานจะมีการแสดงคอนเสิร์ตเต็มวงกับสองศิลปินนักร้องเพลงร็อกยุค เก้าสิบ อีทวงฟลายปะทะกบแท็กซี่พร้อมทีมงานเต็มรูปแบบพิธีกรผู้ใหญ่แดง โฟร์ เอส สุทธิชัยหย่อนสภาโจ๊กและการแสดงอื่นๆเพื่อนำรายได้จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลกระทุ่มแบนซึ่งหากท่านใดสนใจสามารถซื้อบัตรได้ที่ตัวแทนฝ่ายจำหน่ายบัตรของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครหรือสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด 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 ค่ะนอกจากนี้ในส่วนของททท.สำนักงานสมุทรสงครามนางสาวจุไรรัตน์ชัยทวีทรัพย์รองผอ.ททท.สำนักงานสมุทรสงครามได้เปิดเผยว่าจะมีกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดเข้าพรรษา สิบถึงสิบสอง กรกฎาคมนั่นก็คือกิจกรรมนั่งรถฟรีเที่ยวสาครบุรีในวันเข้าพรรษาโดยจะจัดรถให้นักท่องเที่ยวได้นั่งฟรีเพื่อนั่งกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ห้า สถานที่โดยเริ่มที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครวัดป้อมวิเชียรโชติการามวัดเจษฎารามศาลพระหยกขาวและวัดกรกรากหากท่านใดสนใจเข้าร่วมกิจกรรมสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามค่ะส่วนดร.พันพิมลฉายาจิตยวัฒน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรสาครจะมีการจัดกิจกรรมกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวเช่นการปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวเที่ยวฟรีกินฟรีโดยจะปั่นเข้าไปอย่างแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของทั้งสามอำเภอในจังหวัดสมุทรสาครค่ะอย่างไรก็ตามสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครพร้อมขับเคลื่อนการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครอย่างเต็มความสามารถเพื่อดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวมาช็อปมาชิมของอร่อยของจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นแหล่งอาหารทะเลสำคัญของประเทศค่ะ
ครับสำหรับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครนะครับเราได้มีการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตท่องเที่ยวได้ความสุขสนุกได้กุศลนะครับในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมปีนี้นะครับผมก็เรียนเชิญทุกท่านเป็นมีส่วนร่วมในการซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะครับรายได้ส่วนหนึ่งเราจะสนับสนุนในการซื้อเครื่องวัดความดันนะครับให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับเพื่อดูแลคนสมุทรสาครครับขอฝากไว้ด้วยนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับนำเสนอบัตรให้กับทางพี่น้องผู้ประกอบการโรงงานแล้วก็บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับแต่ถ้าหากท่านมีความประสงค์จะซื้อบัตรนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด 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 นะครับอีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด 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 ครับ
ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานสมุทรสงครามค่ะเราจะดูแลในส่วนของสมุทรสาครด้วยในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงวันเข้าพรรษานะคะเราจะทำกิจกรรมเชิญชวนนักท่องเที่ยวนั่งรถฟรีเที่ยวเมืองสาครบุรีในวันเข้าพรรษานะคะ ช่วงวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเราก็จะเชิญชวนเที่ยวถ้าอย่างไรนักท่องเที่ยวที่สนใจติดตามข่าวจากเพจ Facebook ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามนะคะขอบคุณค่ะ
ในส่วนของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรสาครนะคะ จะเป็นการจัดกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว การจัดเป็นกิจกรรมการปั่นปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวเข้าไปแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดทั้งสามอำเภอของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ในแต่ละครั้งเราจะจัดประมาณ นักปั่นประมาณห้าร้อยคนต่อครั้งค่ะ เที่ยวเที่ยวฟรีกินฟรีของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ต้องเรียนว่าจังหวัดสมุทรสาครเรานะครับ เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพนะครับเป็นเมืองรองที่ อยากเชิญชวนให้ทุกท่านแวะเวียนมาเที่ยวนะครับเรามีทั้งอาหารทะเลสดใหม่เรามีทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมากมายนะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวอัตลักษณ์ถิ่นอัตลักษณ์ชุมชนนะครับรอให้ทุกท่านมาเยือนนะครับก็ขอฝากสมุทรสาครไว้ ให้ทุกท่านได้มาเยือนนะครับขอบพระคุณครับ